จุดเด่นของ B2B2C เป็นยังไงกันนะ B2B2C เป็นเสมือนการรวมตัวกันของ B2B และ B2C ค่ะ คือบริษัทเนี่ยอยากขายไปยังลูกค้าตรงๆ แต่อาจจะติดขัดบางประการที่ทำให้เราไม่สามารถขายตรงไปยังลูกค้าได้นะคะ จึงต้องทำการขายผ่านตัวกลางที่เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง เพื่อให้เราได้นำเสนอสินค้าตรงต่อลูกค้าค่ะ B2B2C ส่วนมากแล้วนะคะก็จะเป็น Marketplace Platform อย่างเช่น การขายลงใน Lazada ลงใน Shopee คือแพลตฟอร์มพวกนี้จะถูกสร้างขึ้นมาโดยอีกบริษัทหนึ่ง ให้บริษัทอื่น ๆ ที่ต้องการเอาของมาขายมาลงรายละเอียดและลงสินค้าเข้าไว้ ตัวอย่างเช่นค่ะ บริษัท A ต้องการขายของไปยังลูกค้าแบบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ จึงเลือกลงสินค้าผ่าน Marketplace ชื่อดังอย่าง Lazada และ Shopee ซึ่งก่อนลงสินค้าค่ะ บริษัท A ต้องทำสัญญากับทาง Lazada หรือ Shopee ก่อน ตรงเนี้ยใน part นี้นะคะ บริษัท A ทำสัญญากับ Lazada กับ Shopee เป็น B2B และเมื่อทาง Lazada หรือ Shopee อนุญาตแล้ว บริษัท A หรือบริษัทของเราเนี่ยจึงสามารถนำสินค้าไปลงขายให้กับลูกค้าได้ ตรงนี้จะเป็นบริษัทกับลูกค้าหรือ B2C นั่นเองค่ะ